ในหนึ่งวันเราควรได้รับใยอาหารเท่าไหร่ แล้วคิดว่าคุณได้รับใยอาหารเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เพียงพอ แล้วควรจะกินอาหารอย่างไรบ้าง และอาหารอะไรที่มีใยอาหารสูง ปานกลาง และต่ำ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายฟังครับ สวัสดีครับ ผมเนทครับ หลายคนก็น่าจะพอรู้นะครับว่าใยอาหารที่อยู่ในผักและผลไม้ต่างๆเนี่ยจะช่วยในการขับถ่ายได้ โดยเราจะมารู้จักใยอาหารหรือที่เรียกอย่างว่าไฟเบอร์ให้มากยิ่งขึ้น โดยใยอาหารจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือใยอาหารที่ละลายน้ำและใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำซึ่งมีความแตกต่างกันตรงที่อยู่ในอาหารที่ต่างกัน และก็มีผลต่อร่างกายที่ต่างกันด้วย เมื่อเรากินอาหารที่มีใยอาหารเข้าไปนะครับ ร่างกายเนี่ยจะไม่สามารถย่อยใยอาหารได้ทำให้ใยอาหารไม่มีพลังงาน ทีนี้เรามารู้จักใยอาหารทั้งสองประเภทนี้ให้มากขึ้น โดยใยอาหารที่ละลายน้ำได้แก่เพคติน ซึ่งจะพบมากในแอปเปิลและลูกพรุน กัมต่างๆ กลูโคแมนแนน ซึ่งจะพบในผลิตภัณฑ์บุกต่างๆนะครับ แป้งทนย่อยและโอลิโกแซคคาไรด์ เมื่อใยอาหารเหล่านี้ละลายน้ำก็จะพองตัวมากขึ้น ทำให้มีลักษณะเป็นเจล แล้วก็มีความหนืดที่มากขึ้น โดยจะเคลือบเป็นชั้นบางๆที่ผนังของลำไส้เล็ก ทำให้ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล ไขมันและคอเลสเตอรอลที่ผนังของลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือด และยังเป็นพรีไบโอติกของโปรไบโอติกอีกด้วย ซึ่งก็คือเป็นอาหารของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ ซึ่งดีต่อร่างกาย แต่อาจจะไม่ได้มีส่วนช่วยในการขับถ่ายมากนัก ต่อมาใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำได้แก่เซลลูโลส ซึ่งจะพบมากในผักต่างๆ ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต ผลไม้ต่างๆ ลิกนินจะพบมากในผลไม้สุก เมื่อใยอาหารเหล่านี้นะครับอยู่ในน้ำจะดูดซับน้ำไปกับตัว และมีขนาดที่พองมากขึ้นในทางเดินอาหารของเรานะครับ ทำให้รู้สึกว่าอิ่มได้เร็วและอิ่มได้นานมากขึ้น โดยแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่หรือโปรไบโอติกจะไม่สามารถย่อยใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเหล่านี้ได้ จึงกลายเป็นอุจจาระทำให้มีอุจจาระมากขึ้น ช่วยลดปัญหาท้องผูก และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคริดสีดวงทวาร และยังช่วยกำจัดสิ่งตกค้างที่อยู่ในลำไส้ออกมาอีกด้วย โดยเราควรได้รับใยอาหารหรือไฟเบอร์ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน ซึ่งใยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น จึงไม่รู้ว่าเราได้รับใยอาหารไปเท่าไหร่แล้ว จะต้องคำนวณจากอาหารแต่ละอย่างอย่างละเอียด ซึ่งอาจจะยากเกินไปนะครับ โดยผมจะขอยกตัวอย่างอาหารแต่ละประเภทว่าจะมีปริมาณใยอาหารอยู่เท่าไหร่ แบ่งตามปริมาณใยอาหาร ถ้ามีใยอาหารมากกว่า สาม กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัม จะเป็นอาหารที่มีใยอาหารสูง ถ้ามีใยอาหารอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัม จะเป็นอาหารที่มีใยอาหารปานกลาง แต่ถ้ามีใยอาหารน้อยกว่า หนึ่ง กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัม จะเป็นอาหารที่มีใยอาหารต่ำ เริ่มต้นกันที่อาหารที่มีใยอาหารสูงนะครับ พวกผักต่างๆ เช่น ผักกระเฉด กระเจี๊ยบเขียว ยอดกระถิน ยอดและใบขี้เหล็ก มะเขือพวง ใบกะเพรา ในผลไม้ เช่น ฝรั่ง ละมุด แก้วมังกรเนื้อชมพู ในธัญพืชต่างๆ เช่น ข้าวโอ๊ต งาขาว งาดำ ถั่วต่างๆ รวมทั้งขนมปังฮอลวีตด้วยนะครับ โดยอาหารเหล่านี้จะมีใยอาหารมากกว่า สาม กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ต่อมาอาหารที่มีใยอาหารปานกลาง พวกผักต่างๆ เช่น คะน้า กะหล่ำปี กวางตุ้ง บรอกโคลี แครอท ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะ ข้าวโพดอ่อน ในผลไม้ เช่น กล้วย เงาะ ทุเรียน ส้มเขียวหวาน มังคุด แอปเปิ้ล แคนตาลูป มะม่วงดิบ รวมทั้งข้าวกล้อง ข้าวโพด และขนมปังขาว โดยอาหารเหล่านี้จะมีใยอาหารอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัม และสุดท้ายอาหารที่มีใยอาหารต่ำ ในผักต่างๆ เช่น กะหล่ำดอก ขิง แตงกวา ถั่วงอก ผักกาดขาว บวบ ฟักเขียว หน่อไม้ และเห็ดต่างๆ ในผลไม้ เช่น แตงโม มะม่วงสุก มะละกอสุก ลิ้นจี่ ลำไย มะไฟ ลูกหว้า รวมทั้งข้าวเหนียวและวุ้นเส้น โดยอาหารเหล่านี้จะมีใยอาหารน้อยกว่า หนึ่ง กรัมต่ออาหาร หนึ่งร้อย กรัม และอาหารที่มีใยอาหารน้อยมากๆ หรือไม่มีเลย อย่างเช่นเนื้อสัตว์ต่างๆ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ปีก ไข่ และนม ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักโภชนาการ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ จะเห็นนะครับว่าในผักและผลไม้แต่ละชนิดก็มีปริมาณใยอาหารที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับเราจึงควรกินผักและผลไม้ให้หลากหลาย สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้กินผักและผลไม้นะครับ ก็จะทำให้ได้รับใยอาหารไม่เพียงพอต่อวัน ทำให้มีปัญหาท้องผูก และอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารได้ ซึ่งคุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่มีปัญหาเหล่านี้ จะเห็นนะครับว่าใยอาหารก็มีความสำคัญไม่แพ้สารอาหารชนิดอื่นๆ ดังนั้นนะครับจึงควรกินผักและผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อให้ได้รับใยอาหารเพียงพอต่อวันและไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน โดยผมจะขอแนะนำการกินอาหารเพื่อให้ได้รับใยอาหารมากขึ้น และสามารถทำได้ง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าหากกินข้าวราดแกง ก็ต้องมีเมนูผักอย่างน้อย หนึ่ง เมนูนะครับ ถ้ากินอาหารจานเดียว ก็มีปริมาณผักรวมกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ทัพพี เปลี่ยนจากการดื่มน้ำผลไม้มากินผลไม้สดแทน นอกจากจะได้รับใยอาหารมากขึ้นแล้ว ก็ยังมีปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่าอีกด้วย กินผลไม้โดยไม่ต้องปอกเปลือก แต่ไม่ใช่ว่าให้กินเปลือกกล้วยหรือเปลือกทุเรียนนะครับ เพื่อให้ได้ใยอาหาร แต่หมายถึงผลไม้ที่กินได้โดยไม่ต้องปอกเปลือก อย่างเช่น แอปเปิ้ล องุ่น ฝรั่ง เนื่องจากใยอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ในเปลือกของผลไม้เหล่านี้นะครับ กินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนข้าวขาว หรือกินขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาวนะครับ เนื่องจากมีปริมาณใยอาหารที่มากกว่า และยังเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอีกด้วย สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคืออะไร และดีต่อร่างกายยังไง เดี๋ยวผมจะแนบวิดีโอไว้หลังจากจบคลิปนี้นะครับ รวมทั้งกินผลไม้แทนขนมหวานหรือขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ และยังมีอีกหลากหลายวิธีในการปรับเปลี่ยนอาหาร เพื่อให้เราได้รับใยอาหารมากขึ้น และเพียงพอต่อวัน จบคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะรู้จักใยอาหารมากขึ้น และรู้ว่าอาหารอะไรบ้างที่มีใยอาหารสูง ปานกลางและต่ำ รวมทั้งปริมาณใยอาหารที่ควรได้รับต่อวัน และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารเพื่อให้ได้รับปริมาณใยอาหารที่มากขึ้น ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถcommentใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาตอบทุก comment เลยครับ รวมทั้งสามารถแนะนำและติชม เพื่อผมจะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าหากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆจากchannel ของผมนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ